สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นคริสต์มาส look กัน จะเป็นคริสต์มาส look ที่ไม่ได้มีแค่สีเขียวกับสีแดงนะคะ เราจะเอาชุดธรรมดาธรรมดามาแต่ง prop เพิ่ม มาใส่นู่นใส่นี่ให้ดูมีอะไรมากขึ้น เป็นคริสต์มาส look มากขึ้น ก็ไปดูกันเลย ชุดแรกเราก็จะใส่เป็นชุดสีดำธรรมดาธรรมดาที่มี detail นิดหน่อย มีลูกเล่นนิดนึง ตรงช่วงปลายของเขาเนี่ยจะสามารถดึงขึ้นมาแล้วก็ผูกโบได้ทั้งสองข้างเลย ชุดนี้อาจจะดูเรียบๆ แล้วก็เลยเพิ่มเป็นแว่นคริสต์มาสสีแดงเข้ามานะคะ ก็จะทำให้ลุคดูเป็น festival มากขึ้น ดูมีอะไรมากขึ้น ชุดที่2ก็เป็นชุดสีขาวธรรมดา plain ๆเลย แต่ว่าเขาก็จะมีลูกเล่นตรงที่เขาเป็นแขนตุ๊กตา ก็จะทำให้ชุดดู cute มากขึ้น ดูน่ารักมากขึ้น แล้วเราก็เพิ่มความน่ารักให้ชุดนี้โดยการที่เราจะมัดผมเปีย เป็นเปียเดี่ยว แล้วก็เอาโบสีแดงเนี่ยมาผูกเพิ่ม ก็จะเป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้ชุดของเราสามารถดูมีอะไรมากขึ้นด้วยการผูกโบสีแดงเข้าไปแบบนี้เลย ชุดที่3ก็ยังอยู่กับผมทรงเดิมของเรา แต่ว่าชุดของเราเนี่ยเราเปลี่ยนให้ดูมีความเก๋ขึ้นด้วยการเราใส่เสื้อปาดไหล่สีน้ำตาลแบบนี้ ลุคของเราก็จะดูเก๋มากๆเลย แล้วก็เพิ่มความคริสต์มาสเพิ่มขึ้นเข้าไปโดยการใส่กางเกงสีแดงแบบนี้เลย ลุคนี้ก็เลยจะเป็นลุคคริสต์มาสที่ดูเก๋ๆนะ
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be Forgot and auld lang syne.
ลุคที่ 4 ลุคนี้เหมาะกับการไปทำงานแล้วไปงานคริสต์มาสต่อได้เลย เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่เราสามารถใส่ไปทำงานเป็นชุด basic พื้นฐานมากๆเลย แต่ว่าด้วยความที่เราติดโบแดงเพิ่มเข้าไปแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ลุคของเราสามารถไปงานคริสต์มาสต่อได้เลย ชุดที่ 5 ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ดูน่ารักน่ารักสปอร์ตสปอร์ต แต่ว่าเพิ่มสีสันความสีน้ำเงินเข้าไป ก็จะได้ลุคที่มีความสปอร์ตแล้วก็สดใสขี้เล่นไปด้วย แล้วยิ่งบวกกับตุ้มหูที่เป็นตุ้มหูต้นคริสต์มาสอย่างนี้ก็ยิ่งดูน่ารักมากขึ้นมากๆเลย
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
ลุคที่ 6 ลุคนี้เราอยากแต่งตัวให้มีลูกเล่นมีอะไรมากขึ้น เราก็เลยนำชุดที่เป็นเสื้อสายเดี่ยวผูกหลังลายเสือดาวแบบนี้ มาใส่กับกางเกงสีแดง แต่ว่าเราก็กลัวจะเซ็กซี่เกินไป เราก็เลยใส่เสื้อสีขาวไว้ข้างในแบบนี้ ก็ได้เป็นลุคคริสต์มาสที่ดูเก๋ๆดูมีอะไรแบบนี้เลย ลุคที่ 7 เราภูมิใจนำเสนอลุคนี้มากๆ เพราะว่าเป็นลุคที่เหมาะแก่การไปงานคริสต์มาสตอนกลางคืนมากๆ เราใส่เป็นเดรสสายเดี่ยวลายผีเสื้อสีดำแบบนี้ แล้วงานกลางคืนเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างอากาศเย็น เราก็เลยใส่เป็นเสื้อคลุมสีดำแบบนี้เพิ่มเข้าไป เสื้อคลุมสีดำตัวนี้เนี่ยเขาจะมี detail ที่มีลูกเล่นตรงที่กระดุมเขาจะเป็นสีๆด้วย แล้วก็เราจะบอกว่าเสื้อตัวนี้ผ้าดีมากๆ เราชอบมากๆเลย ลุคที่ 8 ลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่ดูชิลๆ เหมาะแก่การฉลองคริสต์มาสอยู่ที่บ้าน ก็จะใส่เป็นเสื้อสเวตเตอร์สีขาวทรง crop แบบนี้กับกางเกงสีแดง จะมีความคริสต์มาสแบบชิลๆ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยเขาใส่สบายมากๆเลย ก็เลยเป็นลุคที่เหมาะกับการที่เราอยากแต่งตัวชิลๆ แต่ว่ายังมีความคริสต์มาสอยู่ก็ชุดนี้เลย
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
ชุดที่ 9 ชุดรองสุดท้ายแล้ว ชุดนี้เนี่ยมีความคริสต์มาสมากๆ เป็นลุคที่มีเสียงตะโกนออกมาจากชุดว่าคริสต์มาสเลย ลุคนี้เนี่ยใส่ไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสตอนกลางคืนจะขึ้นมากๆเลย ลุคสุดท้ายลุคที่ 10 ลุคนี้เหมาะแก่การใส่ปาร์ตี้ตอนกลางคืนในวันคริสต์มาสมากๆ เพราะว่าเขาเป็นชุดแขนยาวใช่ไหม แต่เขามีความแอบเปรี้ยวเบาๆโดยการที่เป็นชุดเปิดไหล่แบบนี้นะ ก็เลยเป็นลุคที่เหมาะกับการไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนมากๆเลย
Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
นี่ก็เป็นทั้งหมด 10 ลุคที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆของชุดเนี่ยเราจะใส่ไว้ให้ใน description box นะ สามารถไปดูกันได้เลย วันนี้เราก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ